กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะผมที่ติดตามช่องอยู่กับนนท์อยู่นะผมวันนี้นะผมก็มีสาระดีๆอีกแล้วนะผมมาให้ทุกคนได้รับชมกันเนาะก็เดี๋ยววันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับผมไปดูวิธีการตรวจเช็คงานในส่วนของระบบไฟของเรานะเพื่อนๆนะพอดีว่าวันนี้นะผมก็ได้มีโอกาสเข้ามาตรวจบ้านนะครับผมก็ ไปเจอจุดจุดหนึ่งว่าบ้านของลูกค้าเนี่ยไม่ได้มีการใช้ไฟฟ้าเลยนะผมแต่ว่ามันมีลักษณะของการหมุนที่บริเวณมิเตอร์ไฟหน้าบ้านนะผมตลอดเวลาเลยทั้งๆที่ไม่ได้ปิดไฟไม่ได้ใช้ไฟไม่ได้ทำอะไรเลยนะผม มันเป็นสาเหตุของอาการสายไฟ รั่วนะครับผมก็คือไฟฟ้าเนี่ยรั่วลงสาย ground นะครับผมทำให้ ไฟฟ้ากระแสไฟของภายในบ้านนะครับผมไหลลงไปที่เส้นตัวเส้น ground ของตัวบ้านนะเพื่อนๆนะ สาเหตุนะผมมันก็จะทำให้ตัวมิเตอร์ไฟของเราเนี่ยหมุนตลอดเวลาเราก็จะจ่ายตังค์ไปเรื่อยๆเนี่ยครับลูกค้าโดยที่เราไม่ได้ใช้ไฟเลยเพราะไฟมันรั่วลง ground นะผม ผมก็เลยทำการเข้ามาเปิดตัวเช็คแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆมาลองแวะมาดูกันมา ก็ตัวนี้นะเพื่อนๆนะถ้าจะสังเกตให้เห็นดีๆเลยนะผมว่า มีการต่อที่ ผิดพลาดค่อนข้างที่จะสูงนะผมอย่างแรกเลยที่ผมสังเกตเห็นนะเพราะว่า ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่ใช่ช่างไฟขนาดแท้เลยนะเพื่อนๆนะแต่ก็พอที่จะดูแล้วก็สอนแล้วก็บอกเพื่อนๆได้นะครับผมคือตัวนี้คือตู้ของชไนเดอร์นะเพื่อนๆนะตู้ชไนเดอร์เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยสาย line สาย neutral นะครับผมแล้วก็กาวเนี่ยจะจ้ำที่บริเวณข้างบนนะครับผมสายกาวหลักเนี่ยจะเป็นเส้นใหญ่สุดนะครับผมจะวิ่งมาจ้ำที่บริเวณตัวกาวอย่าจับนะครับเพื่อนๆมันอันตรายเรายังไม่รู้ว่าตัวไหนมีไฟไม่มีไฟ แล้วสายกาวเล็กๆเนี่ยก็จะเป็นตัวกาวของตัวปลั๊กตัวปลั๊กชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามปลั๊กแอร์หรือว่าจะเป็นกาวของเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรก็ว่ากันไปก็จะมาจ้ำจากตรงนี้ไปต่อนะครับผม ส่วนตัว นี่คือสาย neutral นะครับผมแผงวงจรตัวนี้นะผมมันจะเชื่อมต่อกับแผงลูก circuit บริเวณโซนด้านหลังอยู่แล้วนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็มาดึง neutral จากตรงนี้ได้เลยนะผมวิ่งไปข้างบนนะผมไป จำเข้าพวกปลั๊กพวก หลอดไฟอะไรพวกนี้ที่มันต้องใช้ neutral นะครับผมวิ่งเข้าไปได้เลย แต่สิ่งที่ผิดนะครับผม คืออะไรรู้ไหมฮะ ผมมองว่าสิ่งที่ผิดคือสาย neutral นะครับผมเพราะว่าสาย neutral เนี่ย ถ้าจะวิ่งมาโดยตรงแล้วนะผมจะต้องจำเข้าตัว แท่ง ground ก่อนนะเพื่อนๆนะจากนั้นเนี่ยค่อยจ้ำ neutral จาก ground วิ่งเข้าตัวลูก circuit ใหญ่ของเรานะเพื่อนๆนะ ตอนนี้เนี่ย มันเป็นการจ้ำที่ข้ามสูตรมาตรงนี้เลยมันต้องจ้ำเข้านี่ก่อนแล้วค่อยย้ายเข้ามานี่อีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขตรงจุดนี้กันนะเพื่อนๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะลองแก้ตัวที่ตรงนี้ให้ลูกค้าไปก่อนนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเดินไฟผมเดินไฟไม่ค่อยเก่งหรอกแต่ผมพอที่จะแก้ไขงานเฉพาะหน้าไปได้ก่อนนะเพื่อนๆนะก็เดี๋ยวตรงนี้เราแก้กันไปก่อนเฉพาะหน้า แล้วช่างไฟจะมาดูกันอีกทีหนึ่งก็ว่ากันไปนะเพื่อนๆ ตรงนี้สายลายก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผมก็ลายออกจากลูก circuit เล็กอยู่แล้วครับผมวิ่งคู่ไปกับตัว neutral สองตัวนี้วิ่งคู่จับคู่ไป มาเดี๋ยวเรามาเริ่มแก้ไขกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนเลยนะเพื่อนๆนะอย่างแรกเลยต้องเช็คว่าตัวไหนคือสายลายตัวไหนคือสายกาวไม่ใช่ว่าเชื่อมกันผิดตั้งแต่แรกหรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวตัวนี้เป็นแรมเช็คไฟนะผมถ้าจิ้มไปแล้วมันมีไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะทำการปล่อยแสงสีแดงออกมาให้เราได้เห็นนะครับเพื่อนๆเนาะ อย่าเอานิ้วไปจิ้มเพื่อวัดนะครับผมตายเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมตัวนี้ neutral ครับผมเห็นไหมมันก็จะไม่แสดงตัวไฟขึ้นมาเนาะก็ต่อถูกแล้วนะผมตัวนี้กาวอ่าโอเค กาวเนี่ยจะต่อด้านขวาตัวนี้จะเป็น neutral นะครับผมในส่วนของตัวชไนเดอร์นะเพื่อนๆนะอันนี้สัญลักษณ์เนี่ยมันหายไปแล้วไม่เป็นไรแต่ว่ามันจะเป็นแบบนี้แหละแต่ว่าถ้าตู้ตู้ตัวอื่นเนี่ยลูกค้าก็ดูกันเอ้ยเพื่อนๆก็ดูกันหน่อยนะครับว่าอยู่ฝั่งไหนกันแน่ครับผมจำให้ถูกฝั่งเพราะว่ามันมีผลต่อการย้ายมาแผงคอนโซลข้างหลังนะครับเพื่อนๆโอเคเนี่ยเป็นตัวสายลายอย่างเดียวเลยพวกนี้ เดี๋ยวเราจะทำการย้ายเส้นนี้นะผม วิ่งเข้าที่ข้างบนนะเพื่อนๆนะ แล้วค่อย จ้ำจากข้างบนเนี่ยวิ่งเข้าตัวแผง neutral ตัวนี้ เพื่อเป็นการถูกวิธีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะหายไหมนะครับ นี่ครับผมขั้นแรกก็ปลดที่ตรงนี้ก่อนนะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ตัดสายให้มันสั้นลงแบบนี้นะครับผมบางคนอาจจะปล่อยเหลือไว้ก็ได้ไม่ต้องตัดก็ได้แล้วก็คลายน็อตตัวนี้ออกนะครับผม เสร็จแล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะแล้วก็ขันน็อตให้แน่นนะครับผม ระวังนะฮะอย่าให้สายวิ่งไปชิดที่บริเวณตัวตู้ circuit นะครับผมทั้งสายกาวแล้วก็สายตัว neutral ของเราด้วยนะเพื่อนๆนะขั้นตอนต่อไป jump neutral นะครับผมเพิ่มวิ่งเข้าตัว ล็อกช่องนี้นะผมเข้าสล็อตตัวนี้เลยนะเพื่อนๆเนาะนี่เห็นไหม neutral เนี่ยมันจะตรงกันอยู่อย่างนี้ จัมตัวนี้เข้านี่นะครับเพื่อนๆไป ก็ตอนนี้นะเพื่อนๆนะเราก็ได้ทำการจัมนี่ครับผมสาย neutral ตัวใหม่เนาะตัวเดิมเนี่ยเราก็ต้องวิ่งเข้ามาที่แท่งกาวเนาะจากนั้นเนี่ย jump neutral เพิ่มนะผมเพื่อวิ่งเข้าสู่ตัวสาย neutral ของลูก circuit ตัวใหญ่เนาะ พอเราทำการจัมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็ เป็นผลให้ตัวสวิตช์นะครับ ลูก circuit ย่อยตัวเล็กตัวนี้นะฮะตัดการทำงานนะผมนี่ขึ้นเป็นตัวแดงแบบนี้นะถ้าของชไนเดอร์เขาจะขึ้นแบบนี้เลยแสดงว่าเนี่ยมันต้องมีอะไรผิดพลาดที่ตัวปลั๊กชั้นสามนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปแก้ไขกันต่อไปหาจุดต่อไปเรื่อยๆนะครับผม เนี่ยเพื่อนๆเราก็มาอยู่ที่ตัวชั้นชั้นสามแล้วนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผม ลองไล่เปิดไปทีละตัวนะเพื่อนๆเราต้องเปิดตัวบล็อกตัวนี้เช็คนะครับผม เพราะว่าเมื่อกี้เราอ่านจากหน้าหน้าตู้นะครับผมในส่วนที่มันทิปเนี่ยมันเป็นในส่วนของตัว ปลั๊กไฟชั้นสามเพราะฉะนั้นก็เราก็ขึ้นมาตรวจกันนะครับผมเข้าคู่สายไม่มีปัญหานะครับผมก็ต้องตรวจให้ครบนะเราก็ไปตัวต่อไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่สองนะเพื่อนๆนะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะผมผมก็ ยังไม่เจอนะว่ามันผิดอะไรตรงไหนแต่ ตอนนี้นะผมผมก็เช็คบล็อกไฟไปสองตัวแล้วตัวนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมที่อยู่ที่ชั้นสามน่าจะน่าจะตัวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมจะสอนเพื่อนๆนะผมวิธีการแกะบล็อกไฟสำหรับใครที่อยากจะตรวจด้วยนะ นี่ทุกคนครับมันก็จะมีเข็มอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับก็เอาปากแบนเนี่ยสกุไลปากแบนนะผมจิ้มเข้าไปแล้วก็ แบะฝาออกปุ๊บ ผมสันนิษฐานนะเพื่อนๆนะไอ้ประเภทที่แบบสายกาวรั่วนะครับปกติแล้วอ่ะมันจะเกิดแบบว่าเราต่อสายกาวนะผมวิ่งเข้ากับสาย วิ่งเข้ากับสายลายนะเพื่อนๆนะไปต่อเชื่อมลายเข้ากับตัวกาวเนี่ยมันจะทำให้ไฟฟ้าวิ่งลงเส้นกาวแล้วก็ลงสู่ดินไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆแล้วมันไปประจวบเหมาะนะผมกับการต่อ ของตัว ตู้เมนหลักที่มีการต่อผิดพลาดนะเพื่อนๆส่งผลให้ไฟไม่ตัด ก็จ่ายค่าไฟไปอยู่นั่นแหละถ้าถ้าเราไม่มาแก้เนาะแต่พอเราแก้ข้างล่างเสร็จแล้วเราก็รู้แล้วว่ามันมาเป็นที่ตรงไหนสาเหตุอะไรมันอยู่ตรงไหนมันก็บอกเราแล้วว่าอยู่ที่ปลั๊กชั้นสามเราก็มาไล่ไล่หากันนะผม อ่านี่ เป็นไงเพื่อนๆมาดูใกล้ๆนี่เลยเพื่อนๆเจอต้นต่อเห็นไหมฮะอย่างที่ผมบอก คู่สายตัวนี้นะผมมันคือคู่สายสายลายทั้งคู่ ช่องสล็อตตัวนี้มันจะเชื่อมต่อกับสล็อตตัวนี้ ถูกไหมฮะ มันเป็นการเอาไว้จ้ำไฟจากตัวนี้วิ่งไปที่บล็อกไฟข้างๆนะผมสมมติตัวนี้มีบล็อกไฟตัวเนาะเราก็จะจิ้มสายลายหลักเข้าตัวนี้แล้วก็วิ่งจากตัวนี้นะผมมาที่สล็อตนี้ต่อเพื่อเป็นการขยายเส้นลายแต่นี่เอาเส้นกาวมาใส่ แสดงว่าสายไฟฟ้าเนี่ยมันเข้านี่แล้วออกที่กาวแล้วไปลงที่ล่างบ้านถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแก้ง่ายมากเพื่อนๆเพียงแค่จิ้มลงไป ให้มันดังแป๊ก แล้วดึงสายไฟขึ้นมา เอา อ่า จากนั้นเนี่ยนี่คือช่องกาวครับเพื่อนๆช่องตัวกลางเนี่ยคือกาวมันจะเขียนเอาไว้รูปตัว ที แล้วก็ขีดขีดเนี่ยมันหมายความว่ามีแท่งกาวลงมานะผมแล้วก็ปักลงดินให้เราเสียบเข้าช่องนี้นะครับผมสองช่องนี้ช่องไหนก็ได้นะผมเลือกเอาได้เลย แล้วลองดึงดูอ่าต้องดึงไม่ออกต้องดึงไม่ออกแบบนี้นะเพื่อนๆตัวนี้สายนิวทอนอยู่ข้างล่างสุกแล้วถูกแล้วตัวนี้สายลายอยู่ข้างบนถูกแล้วนะผม เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ปิดสวิตช์ได้เลย โอ้ เคสนี้ทำเอาเหงื่อตกเหมือนกันครับผม ก็อย่างที่บอกครับผมการต่อสายไฟครับมัน ต่อผิดพลาดอันนี้มันคือแบบว่าต่อผิดพลาดไปสองที่ครับผมคือผิดที่ตัวนี้หนึ่งจุดละ แต่ว่าแทนที่มันจะมีการฟ้องที่ตัวตู้ ตู้เมนของเราว่าเกิดการต่อผิดพลาดนะ ต้องตัดไฟนะ กลับกลายเป็นว่าไปต่อที่ตู้ผิดอีกครับผมทีนี้ก็ถ้าลูกค้าเข้าไปอยู่ก็เงินเลยฮะใช้ไฟบานเบิก สำหรับบ้านใครที่กระแสไฟแบบว่า ไหลออกเยอะๆเยอะๆเยอะๆตอนเข้าอยู่ครั้งแรกๆนะก็ลองสังเกตดูนะเพื่อนๆนะ ถ้าหมดค่าไฟเยอะๆเนี่ย เช็คเคสนี้ด่วนๆแต่ว่าถ้าอยู่ไปนานๆแล้วกรณีแบบนี้ไม่เกิดขึ้นหรอกครับเพราะว่า อาจจะเกิดขึ้นได้ต้องบอกอย่างนี้อาจจะเกิดขึ้นได้แต่อาจจะเป็นในกรณีอื่นอาจจะไม่ใช่กรณีปลั๊ก ถ้าเป็นกรณีปลั๊กเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องรู้ตั้งแต่วันแรกแล้วไปลงไปดูข้างล่างกันเพียง ตอนนี้นะผมเราก็ต่อบล็อกไฟใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมขอเช็คด้วยอุปกรณ์ของผมสักนิดนึงนะเพื่อนๆนะว่ามีการต่อที่ถูกต้องหรือเปล่า อ่าโอเคนะผม ก็ไฟสำหรับขึ้นสองขีดด้านล่างสองตัวนี้ครับผมเป็น correct นะครับผมก็หมายความว่าต่อได้ถูกต้องนะครับผมก็เป็นอันว่าเคลียร์ครับผม เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้นะผมจากเดิมนะผม เส้นหลักของเรานะผมวิ่งเข้านี่ใช่ไหมผมตัดครับผมเชื่อมวิ่งเข้าตัวเส้นกาวแท่งกาวตัวนี้แทนจากนั้นเนี่ย จัมป์ neutral นะครับผม เข้าที่ตัวนี้เข้าเข้าเข้า slot neutral ตัวนี้นะผมแล้วลองเปิดเครื่องตัวนี้ทิปนะครับผมก็คือปลั๊กชั้นสามแล้วก็เราได้สันนิษฐานแล้วก็ขึ้นไปแก้กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะผมเปิดตัวนี้ก่อนอ่ะลองเปิดตัวนี้ตาม เรียบร้อยนะผมตัวนี้ก็ไม่มีปัญหานะผมไม่เกิดการ spark ตัดคัตเอาต์ขึ้นตัวแดงอีกนะครับผมเดี๋ยวทีนี้ปัญหาสุดท้าย ที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่แรกคือมิเตอร์หน้าบ้านหมุนตลอดเวลาตอนนี้ปิดไฟข้างในบ้านหมดแล้วเดี๋ยวเราออกไปเช็คกันข้างนอกดูไป ก็สำหรับใครนะครับผมที่ มีปัญหาแบบนี้ก็ดูทริคนี้ไว้เป็นตัวอย่างเนาะเดี๋ยวเรามาดูข้างหน้าบ้านกันว่าหายหรือเปล่านะเพื่อนๆนะมา ก็หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูกันนะผมก็ตัวมิเตอร์ข้างหน้าบ้านของเราก็ไม่หมุนแล้วนะผมการแก้ไขของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็ ทำงานจบงานได้แบบว่าสุดยอดนะผมก็หมุนนิดๆเพราะว่าลืมปิดไฟห้องน้ำเนี่ย มันก็เลยทำให้หมุนนิดหน่อยนะผมอันนี้ไม่ต้องตกใจมันไม่หมุนแรงเหมือนตอนแรกแล้วใช่ไหมครับผมมาสรุปกัน ก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะผมที่มีปัญหานะผมไฟฟ้ารั่วลงกราวนะผมสามารถซ่อมได้ด้วยตัวเองไหม ผมแนะนำว่าถ้าศึกษาดีๆแล้วก็ ระมัดระวังนะผมสามารถทำเองได้แต่ถ้าใครไม่ชำนาญใครไม่ระมัดระวังตัวใครไม่เชี่ยวชาญผมไม่แนะนำให้ทำเพราะว่าไฟบ้าน อันตรายแน่นอนครับผมที่ผมดูที่ผมทำให้ดูแล้วก็ทำให้ทุกท่านได้รับชมเนี่ยเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาแนวทางในการปฏิบัติสำหรับผู้ที่เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับผมใครที่ไม่เป็นจริงแนะนำให้สอบถามช่างให้ตามช่างเข้ามาช่วยทำดีกว่านะเพื่อนๆนะเพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตตัวเองผมห่วงชีวิตของทุกคนมากกว่ามากกว่าจะมานั่งเสียตังค์สองสามร้อยสี่ร้อยประมาณนี้ไม่แพงมาก ก็ วิธีการแก้ไม่ยากเลยหนึ่งนะผมทำตัวตู้ต่อไฟให้ถูกต้องสองซ่อมระบบ แล้วก็สามลองกลับเข้ามาเช็คดูเพียงสามขั้นตอนง่ายๆครับผมทุกคนสามารถเอาไปทำเองได้ ใครที่ติดตามช่องอยู่กับนนท์อยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามได้ที่ช่องอยู่กับนนท์เลยนะผมสำหรับวันนี้อยู่กับนนท์ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ